กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นปี แอดมินตื่นขึ้นมาก็ได้รับคำอวยพรจากหลวงพ่อสมชายวัดปริวาส ท่านอวยพรว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ ตลอดทั้งปีที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญบุญกุศล ทานก็ดี ศีลก็ดี ภาวนาก็ดี ปิดทองพระทั่วทั้งประเทศไทยก็ดี ให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศลนี้ ขอให้อนุโมทนาบุญกุศลนี้ด้วย แบ่งบุญกุศลให้กับทุกท่านด้วย ตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทุกรูปทุกนาม ตลอดทั้งสามภพ และผู้มีพระคุณของหลวงพ่อสมชายทุกท่าน ด้วยมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ด้วยกันทุกท่านเทอญ สาธุนะครับทุกท่าน